สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจนะครับมีตัวนี้มานำเสนอเลยนะครับ CRM 3145นะครับตัวใหม่ล่าสุดของ Gemini เลยนะครับตัวนี้สแตนเลสทั้งตัวเลยนะครับนะฮะหม้อต้มปั๊มน้ำนะครับใหญ่มากนะครับแล้วก็ตัวปั๊มน้ำนะครับนะฮะสกัดออกมาเนี่ยนะครับนะฮะเงียบกิ๊บเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมกดให้ดู เห็นไหมครับ เงียบกิ๊บเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้มาดูตัวแผงข้างบนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวนะครับ auto นะครับตัวนี้นะมีหน้าจอนะครับเห็นไหมหน้าจอตัวนี้เราสามารถตั้งค่าอุณหภูมิได้ว่า อุณหภูมิของ steam นมเนี่ยเราจะ ใช้อุณหภูมิการ steam เท่าไหร่สามารถตั้งได้นะครับโอ้อันนี้ดีเลยนะครับนะก็จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับปุ่ม single shot ปุ่ม double shot ปุ่ม manual นะครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับนะฮะก้าน steam นะฮะเดี๋ยวให้ดูก้าน steam นะครับ เดี๋ยวดูก้าน steam นะครับ นี่ auto เลยนะครับตัวนี้นะครับนะฮะเดี๋ยว steam ให้ดูนะมาดูตัวนี้เดี๋ยวให้ดูภาพกว้างๆหน่อย ให้ดูภาพกว้างๆหน่อยเดี๋ยวดู steam คือบิดแค่นี้ เห็นไหมครับ steam ได้แล้ว เวลาจะปิด คลิกอีกทีนึง นี่ steam ง่ายเลยให้ดูอีกทีนึงเวลาเปิด steam แค่นี้ นะครับปิด steam แค่นี้นะฮะแล้วก็มาปิดตัวน้ำร้อนนะฮะน้ำร้อนก็เป็นที่ปิดเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นที่ปิดเหมือนกันนะเปิด เวลาปิด เห็นไหม โอ้โหดีไซน์ล้ำมากเลยครับตัวนี้ เห็นไหม นะครับนะเครื่องเงียบนะครับอันนี้ลืมบอกไปนะครับสามารถจุน้ำได้ 2.5 ลิตร สามารถจุน้ำได้ 2.5 ลิตรครับตัวนี้ สินค้าตัวนี้เข้า10ตัวเท่านั้นนะครับโปรโมชั่น10ตัวนี้เท่านั้นนะครับปกติ 39,900 บาทวันนี้เราไม่ขายนะครับนะฮะวันนี้รับไปเลยนะครับนะฮะ 29,500 บาทเท่านั้นมีให้10เครื่องเท่านั้นครับนะฮะย้ำนะครับนะมีให้10เครื่องเท่านั้นนะฮะให้ดูก้านชงนะครับก้านชง58นะครับสวยมากนะครับก้านชง58สวยมาก เดี๋ยวให้ดูการสกัดอีกทีหนึ่งนะฮะนิ่มมาก นะครับ นี่ครับโปรโมชั่น10ตัวเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับนะฮะโปรโมชั่น10ตัวนี้เท่านั้นนะครับนะฮะย้ำนะครับ10ตัวนี้เท่านั้นนะครับนะฮะถ้าไหนสนใจนะครับทักเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยครับ